إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องที่รักและร่วมศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอตักเตือนตัวของผมเองแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนี่ยให้มีความยำเกรงให้มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแท้จริงแล้วเนี่ยการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเนี่ยมันคือรากฐานมันคือพื้นฐานของความสำเร็จความสูงส่งความดีงามที่เราจะได้พบได้เจอทั้งในชีวิตของเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าวะตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาวัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบ วะตะซาวะดูสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยพวกท่านทั้งหลายเนี่ยที่เป็นบ่าวของฉันเนี่ยตะซาวะดูจงตะเตรียมจงเตรียมเสบียงของพวกท่านทั้งหลาย ไว้ก่อนที่พวกท่านเนี่ยจะไปเจอเอ่อข้าต่อหน้าในวันนึงที่กลับไปหาข้าก็คือวันกิยามะห์พระองค์บอกให้เราเตรียมเสบียงของเราไว้ซึ่งพระองค์ก็ได้เฉลยว่าเสบียงนั้นน่ะมันคืออะไรฟะอินนะค็อยรัซซาดแท้จริงเสบียงที่มันดีที่สุดอัลลอฮ์ได้บอกไว้อัตตักวามันคือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มันคือมันคือการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเพราะการเกรงกลัวอย่างที่บอกมันคือรากฐานของความดีงามทั้งหมดมันคือพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์มันคือพื้นฐานที่ทำให้เราเนี่ยออกห่างและละทิ้งจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม วัตตะกูนีพระองค์ได้กล่าวต่อวัตตะกูนีและพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงยำเกรงต่อฉันเถิดยาอุลิลอัลบาบโอ้ผู้ที่มีสติปัญญาและใคร่ครวญทั้งหลายฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่เขามีสติปัญญามีสติปัญญาในการใคร่ครวญในการวินิจวินิจฉัยในการแยกแยะความดีความชั่วเนี่ยเขาก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์และเขาก็จะใช้เสบียงนั้นคือความตักวาเนี่ยนำไปเสนอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่กลับไปพบกับพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับพี่น้องวันนี้ที่เรามาพบกันในคุตบะห์ณที่นี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกของผมณที่นี้เลยก็ขอบคุณต่ออัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้มาพบเจอกับพี่น้องทุกๆท่าน แน่นอนครับพี่น้องในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ที่มีสิ่งมีฟิตนะห์มากมายเกิดขึ้นกับเรา สิ่งหนึ่งเลยที่มันจะช่วยเราเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องตรวจสอบตัวของเราเองอยู่สม่ำเสมอว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์หรือเปล่าเราเป็นผู้ที่ละเลยคำสั่งเราเป็นผู้ที่ละทิ้งคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า คุตบะห์วันนี้ก็ถึงพูดถึงเรื่องมุฮาซะบะตุนนัฟส์ก็คือการตรวจสอบตรวจเช็คดูอามานดูการงานดูสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำที่ผ่านมาเพื่อที่เราเนี่ยจะนำมันมาปรับปรุงนำมาแก้ไขในวันต่อมาและนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ วันตันตุนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัดวัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮ์คอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์โอ้ผู้ซึ่งที่ศรัทธาต่อข้าทั้งหลายเนี่ยอิตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงต่อข้าเถิด วันตันตุนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด และทุกๆชีวิตเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบตรวจเช็คดูตัวของเขาเองว่าสิ่งที่เขาเนี่ยได้ตระเตรียมไว้สิ่งที่เขาเนี่ยได้ขวนขวายไว้ในดุนยาเนี่ย มันเป็นเสบียงให้กับเขาได้หรือไม่ในวันในวันข้างหน้าในวันพรุ่งนี้ อินนัลลอฮ์คอบีรุมบิมาตะอ์มะลูนแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยคือผู้รอบรู้อย่างถี่ถ้วนถึงสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้กระทำไว้ พี่น้องครับอายะนี้เนี่ยมันได้เป็นข้อเตือนใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกถึงบ่าวของพระองค์ให้เขาเนี่ยหมั่นตรวจเช็คตัวของเขาเองว่าอามาที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าในการที่จะนำไปเสนอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการเตือนตัวของเราเองว่า เราเนี่ยทำอะไรไว้บ้างเราได้พูดอะไรไว้กระทำอะไรไว้บ้างเป็นสิ่งที่มันขัดต่อคำสั่งของอัลลอฮ์หรือเปล่าเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งที่มันขัดเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขและทำให้มันดีขึ้น และอายะนี้เนี่ยก็ยังเป็นรากฐานสำคัญในการที่เราเนี่ยจะต้องตำหนิตัวของเราเองติฉันตัวของเราเองเนี่ยว่า เราได้ทำอะไรพลาดอย่างที่บอกไปเราทำอะไรพลาดเราทำสิ่งที่มันผิดพลาดในเมื่อวานเราทำสิ่งอะไรที่มันละเลยคำสั่งทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น พี่น้องครับอัลลอฮฺบอกว่าวันตัดุนัฟซุมมากัดดามัตลิกอด ทุกๆชีวิตเนี่ยจะต้องตรวจสอบดูถึงการงานของเขาว่าเขาได้ขวนขวายอะไรไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงใช้คำว่าวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ตรงนี้เนี่ยนักวิชาการเนี่ยอธิบายว่ามันหมายถึงวันกิยามะห์ คือการงานที่เราจะต้องตะเตรียมไว้เพื่อวันกิยามะห์ และการที่ใช้วันพรุ่งนี้เนี่ยเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสื่อให้เราเห็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยคือวันกิยามะห์มันใกล้มันใกล้เข้ามาแล้วเพราะเราอยู่ในยุคอาคิริซามานคือยุคที่เป็นยุคสุดท้ายของอุมมะห์ทั้งหมด ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรมันก็ต้องเป็นข้อเตือนใจให้กับเราว่าเราจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองอย่าให้มันสายเกินไปที่เราจะแก้ไขอะไรต่างๆที่ผ่านมา พี่น้องครับแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าวันกิยามะห์เนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นจริงโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆเพราะมันเป็นหลักความเชื่อของอะกีดะห์อะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเชื่อในสิ่งสิ่งนั้นว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราจริงเนี่ยวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นกับเราจริงวันที่เราจะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงๆเนี่ยโดยไม่สามารถย้อนกลับมาในวัน ดุนยาอีกแล้วเนี่ยไม่สามารถย้อนกลับมาทำการงานต่างๆในดุนยาอีกแล้วมาแก้ไขอะไรต่างๆได้แล้วเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นเพียรพยายามทำให้มันดีขึ้นทำสิ่งต่างๆทำสิ่งที่มันอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเมื่อเราไปอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะถูกถามถึงทุกๆการงานถึงทุกๆคำพูดทุกๆการปฏิบัติทุกๆความเชื่อมั่น ถ้าเกิดเราเชื่อสิ่งที่ผิดเราก็จะต้องถูกสอบถามในวันนั้นเราจะต้องตอบให้ได้ว่าเราเชื่ออะไรไป เรามีความรู้ในการเรามีสติปัญญาในการแยกแยะว่าสิ่งไหนมันถูกสิ่งไหนมันผิด เรามีสติปัญญาในการแยกแยะว่าสิ่งคำพูดนี้มันถูกหรือคำพูดนี้มันไปทำร้ายใครหรือเปล่าถ้าเกิดทุกๆอย่างเนี่ยเราทำไปโดยที่เราไม่คิดเนี่ยวันนั้นเราต้องต้องตอบให้หมดเลยว่าเราทำไปเพราะอะไรทำไมเราถึงทำสิ่งนั้นถ้าเราตอบไม่ได้หรือว่าถ้าเราตอบไปแล้วมันยังผิดอีกแน่นอนการลงโทษจะมาเยือนเราแน่นอน พี่น้องครับ และแน่นอนเราก็ต้องชั่งดูน้ำหนักของเรา ไม่ใช่ชั่งดูน้ำหนักว่าความสูงอย่างนั้นหมายถึงชั่งดูน้ำหนักความดีงามการงานต่างๆที่เราได้ทำในดุนยาทั้งหมด เพราะถ้าเราชั่งไว้วันนี้เนี่ยมันเพียงพอแล้วไหมถ้าเกิดมันไม่เพียงพอเราก็ต้องเพิ่มเติมให้มันมากขึ้นให้มันเยอะขึ้น เพราะถ้าเกิดไปถึงวันนั้นแล้ววันที่เราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราไม่เตรียมตัวไปอย่างดีเนี่ยอัลลอฮฺจะชั่งการงานของเราทั้งหมดและถ้ามันน้อยกว่าความชั่วเนี่ยการลงโทษและอาซาบนรกเนี่ยมันจะมาเยือนเรา ท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบเนี่ยด้วยเหตุนี้ท่านหนึ่งพูดคำพูดหนึ่งไว้ว่าฮาซิบูอังฟุสกุมกอบลาอันตุฮาซาบู วะซินูอังฟุสกุมกอบลาอันตูซานูวะตะซัยยานูลิยอมิลอัรฎิอะลัลลอฮ์ ท่านอุมัรได้บอกว่าฮาซิบูอังฟุสกุมพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงตรวจสอบจงตรวจเช็คดูตัวของพวกท่านเองเนี่ยตรวจเช็คดูตัวของพวกเจ้าเองกอบลาอันตุฮาซาบูก่อนที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะถูกตรวจสอบจะถูกสอบถามในวันที่ไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซีนูอังฟุสกุมกอบลาอันตูซานูและพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงชั่ง น้ำหนักความดีความชั่วของพวกท่านเนี่ย ก่อนที่ ตูซานูก่อนที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะถูกชั่งน้ำหนักความดีความชั่วในวันกิยามะห์ วะตะซัยยานูลิยอมิลอัรฎิอะลัลลอฮ์และพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงทำให้การงานทั้งหมดที่พวกท่านทำมาเนี่ยมันเป็นการงานที่ดีงามเป็นการงานที่อัลลอฮ์พึงพอใจเป็นการงานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่โกรธกริ้ว ลิยอมิลอัรฎิอะลัลลอฮ์เพื่อที่การงานเหล่านั้นเนี่ยเราจะนำไปเสนอต่ออัลลอฮ์เราจะนำไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไม่เคอะเขินอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดอย่างไม่เกรงกลัวการลงโทษของพระองค์ พี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกว่าเยามะอิดินตุรอดูนะลาตุคฟามินกุมคอฟิยะห์ วันวันนั้นเนี่ยคือวันที่เราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือวันกิยามะห์เนี่ยลาตุคฟามินกุมคอฟียะห์ทุกๆความลับเนี่ยจากของพวกท่านทั้งหมดเนี่ยจากมนุษย์ทั้งหมดเลยจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปไม่ว่าความลับนั้นเราจะเก็บมันนานสักแค่ไหนไม่ว่าความลับนั้นมันจะมีเราแค่เพียงผู้เดียวที่รู้เนี่ยในวันนั้นเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือว่าการเชื่อมั่นทั้งหมดเนี่ยทุกๆอย่างมันจะถูกเปิดเผยทุกๆอย่างมันจะถูกนำออกมาและถูกสอบถามทั้งหมดเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าวันนั้นเนี่ยเราต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องไปตอบทุกๆคำถามของเราเนี่ย อะไรกันเล่าล่ะที่มันปิดบังหัวใจของเราปิดกั้นหัวใจของเราเนี่ยไม่ให้เราเนี่ยมันตรวจเช็คมันตรวจสอบดูตัวของเราเองเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยมันเพียงพอหรือยังกับอามานกับการงานต่างๆกับความเชื่อว่าเราเชื่อถูกต้องหรือยังกับความดีต่างๆที่เราได้กระทำเนี่ย เราได้ทำมันดีหรือยังอะไรกันเล่าที่มันปิดปิดบังนอกเสียจากความลุ่มหลงนอกเสียจากความเพลิดเพลินหรือว่าความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวในดุนยา นอกเสียจากความอารมณ์ใคร่ใฝ่ต่ำนิดเล็กๆน้อยๆที่มันเนี่ยมาปิดกั้นหัวใจของเราไม่ให้เราตรวจสอบตัวของเราเอง พี่น้องครับ เราจะเห็นเนี่ยคนในสังคมของเราเนี่ยมากมายเลย ทุกๆวันนี้เนี่ยหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมากมายเลยเขาพยายามดูตัวของคนอื่นพยายามตรวจเช็คดูคนคนอื่นว่าเขาเนี่ยคนนี้ละหมาดหรือยังคนนั้นถือศีลอดหรือยังคนนั้นจ่ายซะกาตหรือยังอ่ะคนนี้รวยคนเนี่ยคนที่รวยเนี่ยเขาบริจาคให้กับคนยากจนไหม เขาหยิบยื่นสิ่งดีงามต่างๆให้กับคนยากจนไหมเขาช่วยเหลือคนยากจนไหมเขาใช้เงินไปในหนทางของอัลเลาะห์ไหมเนี่ยเราจะเห็นคนมากมายเนี่ยพยายามตรวจสอบตรวจเช็คตัวของคนอื่นเป็นอันดับแรกเลยแต่กับตัวของเขาเองเนี่ยกับตัวของพวกเราเองเนี่ยเราไม่หมั่นตรวจเช็คดูตัวของเราเองเราไม่หมั่นตรวจสอบดูตัวของเราเอง ถ้าเกิดเราทำสิ่งนั้นคือไปตรวจเช็คคนอื่นมากกว่าตัวของเราเองเนี่ย ความหายนะเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่า <coughs> เราหมั่นเช็คตัวของเราเองเนี่ยเราก็อาจจะพบข้อผิดพลาดแล้วเราก็จะแก้ไขมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจเช็คมันเลยเนี่ย เราก็จะไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองไม่เห็นว่าการงานที่เราทำไปเนี่ยมันมากมายแล้วหรือยังมันเพียงพอแล้วหรือยังแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราตรวจสอบดูแล้วตรวจสอบดูอย่างดีงามแล้วว่าการงานของเราเนี่ยมันดีมันยืนหยัดอยู่แล้วเราเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็ต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์เนี่ยประทานสิ่งเหล่านั้นให้กับเราตลอดไปแล้วก็ให้เราเนี่ยยึดมั่นอยู่บนแนวทางนั้นตลอดไป พี่น้องครับท่านไมมูนินมะฮรอนเนี่ยเป็นหนึ่งในอิมามในยุคตาบีอีนท่านเสียชีวิตในปีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ยท่านได้กล่าวคำพูดหนึ่งไว้ว่าลายะกูนุลอับดุตะกียัน ฮัตตายะกูนะมุฮาซิบันลินัฟซีอะชัดดะมินมุฮาซิบะติชชะรีกิลิชะรีกิ ท่านบอกว่าลายะกูนุลอับดุตะกียันบ่าวคนหนึ่งเนี่ยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะยังไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงฮัตตายะกูนะมุฮาซิบันลินัฟซีฮิจนกระทั่งเขาเนี่ยจนกว่าเขาเนี่ยจะตรวจสอบตรวจเช็คดูตัวของเขาเองตรวจเช็คดูการงานของเขาเองเนี่ยอาชัดดะมินมุฮาซิบะติชชะรีกิลิชะรีกิ มากกว่าเพื่อนหรือว่า หุ้นส่วนเนี่ยที่ทำงานร่วมกันเนี่ยจะตรวจสอบเช็คหุ้นส่วนของเขาอีกต่างหาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราตรวจ ใครก็ตามที่เขาเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเขาจะต้องดูว่าคนนั้นเนี่ยทำงานให้กับเขาดีหรือไม่เขามีความซื่อสัตย์หรือไม่เขาจะต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาแน่นอนเพราะว่าไม่ไว้ใจในสิ่งสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดคนคนหนึ่งที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะตรวจเช็คตัวของเองมากกว่าหุ้นส่วนที่ตรวจเช็คกันเสียอีก ฉะนั้นแล้วพี่น้องเราจะต้องพิจารณาตัวของตัวเองก่อนที่จะไปพิจารณาตัวของคนอื่นเราจะต้องตรวจสอบดูว่าการงานที่เราทำไปเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือเปล่าเราจะต้องตำหนิสิ่งที่เราเนี่ยละเลยคำสั่งของอัลเลาะห์เราจะต้องตำหนิสิ่งที่เราเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ้าหากว่าเราฝ่าฝืนไปเนี่ยเราก็ต้อง อภัยโทษอิสติฆฟาร์ต่ออัลเลาะห์เตาบัตตัวเลิกสิ่งทำสิ่งนั้นแล้วก็ไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีก และหากว่าเราตรวจสอบแล้วเนี่ยเราปรับปรุงมันดีขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราจะต้องดูอาต่ออัลเลาะห์ให้เรายืนหยัดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นให้เราไม่หวนกลับไปทำความผิดไม่หวนกลับไปฝ่าฝืนคำสั่งต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้ อีกเลย พี่น้องครับ ก็ในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็ฝากพี่น้องไว้ว่า ถึงแม้เราจะตรวจสอบดูตัวของเราเองแล้วเนี่ยว่ามันมีความผิดมากมายเพียงใดเนี่ย เราก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องอิสติฆฟาร์ต่ออัลเลาะห์เพราะนบีบอกว่ากุลลุบนีอาดัมคอตตอวะค็อยรุลคอตตออีนอัตตะวาบูน ลูกหลานของบดีอาดัมทั้งหมดเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีความผิดนอกจากนบีคนเดียวที่เป็นมะซูมคือไม่มีความผิดบาป แต่นบีบอกว่าคนที่ทำผิดแล้วดีที่สุดก็คือคนที่เตาบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา Alhamdulillah Alhamdulillah alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในคุตบะห์ที่สองเนี่ยก็อยากจะพูดสั้นๆว่า อย่างที่บอกคือ เราทุกคนเนี่ยมีความผิดอยู่แล้ว แต่นบีบอกว่าทุกๆคนเนี่ยมีความผิดแต่คนที่มีความผิดที่ดีที่สุดก็คือคนที่เตาบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกกระทั่งถึงว่า เราอัคตอตุม ฮัตตาตับลุวะขอตอยากุมุสสมะซุมมะตุบตุมละตาบะอะลัยกุมนบีบอกว่าเราอัคตอตุมหากพวกท่านเนี่ยทำความผิดฮัตตาตับลุวะขอตอยากุมุสสมะจนกระทั่งความผิดของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมันเทียบเท่าชั้นฟ้ามันเลยไปจนกระทั่งถึงชั้นฟ้ามันมากมายขนาดนั้นซุมมาตุบตุมและหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยกลับเนื้อกลับตัวเลิกทำสิ่งนั้นเนี่ยไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกเนี่ยละตาบะอะลัยกุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้กับพวกท่าน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นอินนัลลอฮุกอฟูรุรอฮีมอัลลอฮฺคือผู้ที่อภัยโทษให้กับบ่าวทุกๆคนอินนัลลอฮุยุฮิบบุตตะวาบีนแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยรักบ่าวที่กลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ เชคุลอิสลามเนี่ย ได้บอกไว้ว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยบ่าวทุกๆคนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาจะต้องหาเวลาของเขาในชีวิตของเขาเนี่ยทุกๆวันเลยเวลาช่วงหนึ่งของแต่ละวันเนี่ยในการที่เขาจะต้องมาตรวจสอบตรวจเช็คดูตัวของเราเอง ใช้เวลาของเขาใช้เวลานั้นเนี่ยอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวในการดูอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอในสิ่งที่เขาอยากได้ในการรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการละหมาดคนเดียวในการซิกรุลลอฮ์ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเพราะสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะช่วยเหลือเขามันจะเป็นพยานให้กับเขาในวันที่เขากลับไปอยู่ต่อหน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันจะทำให้เขาเนี่ย รอดพ้นจากการงานที่มันอาจจะมีความตะกับบรมีความริยะมีความโอ้อวดอยู่ในนั้นแฝงอยู่ครับ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิม กล่าวอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยยะศอลาตันวาฮิดะฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอ อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะกะอะดาอัดดีน واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا هذا الوباء واصرف هذا الوباء عنا وعن أهل الأرض <clears throat> اللهم حبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الذي يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى الصلاة.